สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปเที่ยววัดญาณสังวรารามวรมหาวิหารกันค่ะ ซึ่งเป็นวัดอารามหลวงชั้นเอกเลยค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งความสวยงามกันค่ะทุกคน ไปค่ะ จากพัทยาก็มุ่งหน้ามาทางสัตหีบค่ะ เข้าเส้นทางหนึ่งศูนย์ศูนย์แปดค่ะ เราก็มาถึงวัดญาณแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวที่พาไปชมรอบๆกันนะคะ วันนี้มีนักเรียนเยอะมากๆเลยค่ะ นักเรียนมาทัศนศึกษาค่ะ ไปชมกันค่ะ อ่า มาถึงส่วนตรงนี้ก็คือพระบรมธาตุเจดีย์มหาจักรีพิพัฒน์นะคะ ทุกคนตรงนี้นะคะ สร้างขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติแห่งพระบรมราชวงศ์จักรีทุกพระองค์ค่ะ ก็ที่มีทั้งหมดสามชั้นค่ะ ชั้นล่างก็ที่ไว้จัด เอ่อ แสดงนิทรรศการชั่วคราว ส่วนชั้นสองก็ที่ไว้ประดิษฐาน เอ่อ รองพระพุทธบาทจำลองค่ะ ส่วนที่สามเขาเอิ้นว่าห้องทอง เป็นที่ประดิษฐานพระบรมธาตุสารีริกธาตุค่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ให้ถ่ายรูปนะคะ ชั้นสามเนาะ เพราะว่าเขาห้ามไว้ค่ะ นี่ก็เป็นที่ประทับของสมเด็จพระญาณสังวรนะคะ หรือพระสังฆราชนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นภาพจากมุม เอ่อ ชั้นสองของพระเจดีย์แล้วค่ะทุกคนเนี่ย สวยงามมากๆค่ะ และวิวดีดีค่ะ ว่างๆก็พาเด็กๆมาเที่ยวค่ะ มาชม มาเรียนรู้ เอ่อ ทางพระพุทธศาสนาได้ค่ะ วันหยุด นอกจากไปสวนสนุกแล้วก็มีหม้องนี้ล่ะค่ะ ร่มรื่นดีค่ะ เหมาะกับการพาเด็กๆมาเที่ยวค่ะ เป็นไดคะ ร่มรื่นบ่ สะอาดสะอ้านดีเนาะ เนี่ย ร่มรื่นมากๆ พื้นที่ก็โอ้โห กว้างขวางสะดวกสบายค่ะ นี่ก็เป็นด้านหน้าของพระอุโบสถค่ะ เดี๋ยวเราที่เข้าไปชมด้านในกันเนาะ ว่ามีความสวยงามแบบขนาดไหนค่ะ ในส่วนของด้านในก็ประดิษฐานพระประธานนามว่า เอ่อ สมเด็จพระพุทธญาณนเรศวรค่ะ ส่วนที่เศียรของท่านเนี่ยค่ะ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เนี่ยออกจากโบสถ์มาแล้วเราก็สิย่างไปเบิ่ง เอ่อ ที่แสดงรูปเหมือนหรือว่าหุ่นขี้ผึ้งของพระอริยสงฆ์ค่ะ โอ้ยสวยงามมากเลยค่ะ นี่เป็นบริเวณด้านในของอาคารนะคะ เว้าดังบ่ได้แล้วค่ะทุกคน พูดเบาๆ พูดเบาๆ ชมไปค่ะ เนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลย พระอาจารย์แหวนสุจินโนค่ะ นี่เนาะ พระโพธิญาณเถระ นี่ก็คือพระโพธิญาณเถระนะคะทุกคน ขออนุญาตนะคะ นี่คือพระครูญาณวิลาสหลวงพ่อแดงค่ะ นี่คือพระอาจารย์ขาวอรัญโยค่ะ นี่คือพระอาจารย์ลีธรรมทโรค่ะ อันนี้หลวงตามหาบัวค่ะ หลวงตามหาบัวหรือพระธรรมวิสุทธิมงคล บัวญาณสัมปันโนค่ะ ทุกคนคะตอนนี้ก็มาอยู่ใน เอ่อ มาชมหุ่นขี้ผึ้งกันค่ะ แต่เว้าดังบ่ได้เด้อค่ะ เพราะว่าในนี้สงบมากๆค่ะ แล้วก็สวยมากๆค่ะ อยากให้ทุกคนมาชมนะคะ อ่า อยู่ในวัดญาณสังวรารามวรมหาวิหารค่ะ ที่เป็นวัดอารามหลวงและชมกันค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันต่อนะคะ นี่คือพระอาจารย์โต๊ะค่ะ แล้วก็พระอาจารย์ดุลค่ะ พระอาจารย์โต๊ะหรือพระราชสังวราภิมล ส่วนพระอาจารย์ดุลก็คือพระราชวุฒาจารย์ค่ะ อาจติอ่านบ่ค่อยคล่องเด้อค่ะ เพราะว่า <laughs> ภาษาบาลีบ่ค่อยคล่องค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน ขออนุญาตพระอาจารย์ถ่ายใกล้ๆหน่อยนะคะ ให้คนมาเที่ยวมาชมความสวยงามค่ะ นี่คือท่านอุบาสิกากี นานายนนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็คือสมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ นี่ก็เป็นคุณแม่แก้วค่ะ อุบาสิกาไปเสียงล้ำ นี่คือรูปปั้นหุ่นขี้ผึ้งพระอาจารย์ฟั่นค่ะ อาจารโร พระอาจารย์ฟั่น อาจารโรค่ะ นี่ก็เป็นพระอาจารย์ชอบค่ะ ฐานสโมค่ะ พระอาจารย์ชอบค่ะ พระอาจารย์ดีค่ะ พระเทพมงคลรังสีหรือพระอาจารย์ดีค่ะ นี่ก็เป็นสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์ค่ะ นี่ก็คือสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชเจ้าค่ะ สังฆราชเจ้า นี่ก็ที่เป็นบริเวณด้านนอกค่ะ มีอีกค่ะ พระอาจารย์โตพรหมรังสีค่ะ
ตังอาทเวส ตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมานะเก
เดี๋ยวเฮาที่ย่างไปพุทธคยาจำลองอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเฮาที่ขับรถไปกันค่ะ ไปกันต่อค่ะ นี่ก็เป็นเจดีย์เอ่อพุทธคยาจำลองค่ะทุกคนสวยงามมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเฮาที่ย่างไปชมกันนะคะ วัดญาณสังวรารามวรมหาวิหารค่ะก็ตั้งอยู่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะ เป็นวัดอารามหลวงชั้นเอกเลยนะคะทุกคน ผู้ใดยังบ่เคยมาต้องมาให้ได้นะคะ เพราะว่าสวยงามมากๆและร่มรื่นมากๆค่ะ ที่จอดรถก็สะดวกสบายค่ะบ่ไกลจากกรุงเทพเลยค่ะ แล้วก็วัดญาณนี่ก็เป็นวัดประจำรัชกาลค่ะ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าของเฮาค่ะ สร้างเพื่อถวายเอ่อในวโรกาสพระชนมพรรษาครบห้ารอบค่ะ วัดนี้ก็ยังอยู่ในพระอุปถัมภ์ของพระญาณสังวรหรือพระสังฆราชเจ้าค่ะ ด้านในเจดีย์พุทธคยาก็ประมาณนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นบริเวณรอบๆเจดีย์ พุทธคยาจำลองค่ะ ย่างเลาะๆเบิ่งเนาะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้เนาะ ด้านบนเพิ่นบ่ให้ขึ้นไปค่ะทั้งเทิงเนาะ ย่างเบิ่งรอบๆเอา บ่มีคนเลยค่ะมื้อนี้เงียบย่างอยู่ผู้เดียวค่ะตอนนี้ เอาละค่ะมื้อนี้ก็จบคลิปเท่านี้ก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวจังใดก็ ฝากติดตามในเด้อพี่น้องจังใดเดี๋ยวหาคลิปดีๆมาลงให้ชมนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมค่ะ